สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องแค่เพื่อนครับเพื่อนตอนจบ เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่ปานเปิดประตูมาเจอพ่อกับแม่พัด ปานทำตัวไม่ถูกรีบยกมือไหว้แล้วก็กลับไปทันที พอเข้ามาถึงก็รีบถามพัดทันทีว่าปานมาทำไม พาก็พยายามจะช่วยแก้ตัวว่าปานอาจจะเข้าห้องผิด พัดก็เลยบอกให้พาพอ แล้วก็เล่าเรื่องปืนให้พ่อฟัง บอกว่าเพื่อนปานมีกล้องวงจรปิด ปานก็เลยมาช่วยพัดเอาไว้ พ่อก็ถึงกับงงเลยว่าปานเนี่ยนะจะมาช่วยพัด หลังจากที่พัดออกจากโรงพยาบาลกลับมาบ้าน มาถึงก็เห็นปานยืนอยู่ พัดก็ขอพ่อลงไปหาปานพ่อก็ยอมจอดให้พัดลง แม่พัดก็เลยบอกให้พ่อไปขอบคุณปานที่มาช่วยพัดเอาไว้ สักพักพ่อก็เดินมาหาปานแล้วก็ขอบใจปาน จนปานกับพัดงงเป็นไก่ตาแตก ปานก็ยืนตัวเก่งไปหมด ตอนเช้าปานโทรมาบอกพัดให้เซฟงานมาให้เขาที่คณะหน่อย พัดก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มาที่คณะของปาน พัดเดินเข้ามามองซ้ายมองขวาระแวงว่าคนจะเห็น อยู่ๆพวกไวก็โผล่ออกมา ถามพัดเสียงดังว่าจะหลบๆซ่อนๆทำไม มาหาปานใช่ไหม แล้วก็ลากพัดขึ้นตึกไป พร้อมกับตะโกนบอกปานว่ามีคนมาหา แล้วไวก็บอกปานเสียงดังลั่น ว่าวันหลังบอกมันว่าไม่ต้องมาทำลับๆล่อๆ คนเขารู้กันทั้งคณะแล้ว ทันใดนั้นเองพี่โจ๊กพ่อรหัสของปานก็โผล่ออกมา บอกว่าเขายังไม่รู้ แล้วก็ถามพัดว่าพัดเป็นใคร พัดก็แนะนำตัวเองว่าชื่อพัดอยู่วิศวะปีสอง พี่โจ๊กก็เลยถามว่าไม่รู้หรอว่าทั้งสองคณะไม่ถูกกัน พัดมันก็ทำหน้าซื่อๆบอกว่ารู้ครับ แต่ใจมันรักไปแล้ว ทำเอาพวกไวถึงก็ขำออกมาเลยพี่โจ๊กก็เลยบอกว่ารักน้องเขาขอเขาหรือยัง พัดก็พูดเบาๆว่าขอน้องพี่นะ พี่โจ๊กก็บอกว่ามันง่ายไป รู้หรือเปล่าว่าปานเป็นคนยังไง พัดก็สาธยายนิสัยของปานตั้งแต่เด็กจนโตออกมาหมด จนปานถึงกับเขิน แต่พี่โจ๊กก็ไม่ยอมบอกให้พัดตะโกนบอกรักปาน ถามพัดว่ากล้าไหม พัดก็ถามปานว่านี่เอางานมาให้หรือจะต้องมาสู่ขอปาน และพัดก็ใจกล้าหน้าด้านบอกว่าเขาชอบปาน ปานก็ทำเป็นแกล้งไม่ได้ยิน พัดก็เลยตะโกนเสียงดังใหญ่ จนปานเดินลงมาหาพัด แล้วก็บอกว่าแต่งก็แต่งวะ ทำเอาคนในคณะปานถึงกับกรี๊ดกราดกันใหญ่เลย พี่โจก็บอกว่าเขายอมให้คู่ปานแค่คู่เดียวนะ ตอนพักปานพาไวมากินข้าวโต๊ะเดียวกับพัดและกร แต่ไวก็บอกว่าไม่อยากนั่งถ้ากรอยู่ด้วย กรก็เลยลุกหนีไป ไวก็เลยยอมนั่ง แต่กรก็เดินกลับมาแล้วก็เอาน้ำมาให้ไว เรียกไวว่าเพื่อนแถมยังแกล้งไวอีกต่างหาก และตอนนี้ทั้งสองกลุ่มก็ญาติดีกันแล้ว อยู่ๆไวก็บอกพัดว่าจะว่าอะไรไหมถ้าเขาอยากจะจีบพา ปานก็ช่วยเชียร์ ไวก็ทำหน้าตาอ้อนใหญ่ พัดก็เลยว่าแล้วแต่พาเลย แต่ถ้าจะจีบก็รีบจีบนะ เพราะดูเหมือนว่าช่วงนี้พาจะมีคนคุย เห็นคุยไปยิ้มไปทุกวัน ไวก็ถึงกับคอตกอีกแล้ว ที่ร้านขนมพานั่งกินอยู่กับเพื่อนๆ อยู่ๆพนักงานก็เอาเค้กมาให้บอกว่ามีคนสั่งมาให้ แต่ไม่ให้บอกว่าใคร และพาก็หันไปเจออิงนั่งอยู่ อิงก็หันมายิ้มให้พา ตัดมาที่โรงพยาบาลปานพาพัดมาดูแผล พัดก็อ้อนปานบอกว่าหมอให้แฟนประคองเวลาเดิน ปานก็เดินประคองพัดอยู่ดีๆ ทันใดนั้นเองก็เจอกับเฮียชัยที่พาแฟนมาหาหมอเหมือนกัน พัดเลยตัดสินใจเล่าเรื่องที่เขาคบกันให้เฮียชัยฟัง แต่เฮียชัยดูเหมือนจะไม่ตกใจสักเท่าไหร่ เขาบอกว่าเขาพอรู้มาสักพักแล้ว เฮียชัยก็ถามว่าที่บ้านยังไม่รู้ใช่ไหม พัดก็ว่าถ้ารู้บ้านแตกแน่ๆ เรื่องมันเกิดมาจากเฮียชัยไม่ใช่หรอ ที่โดนซื้อตัวไปอยู่ร้านพ่อปาน เฮียชัยก็งงบอกว่าเขาไม่ได้โดนซื้อตัวนะ เขามีปัญหากับพ่อพัดก็เลยลาออกเอง และก่อนหน้านั้นเขาก็ไปหาสมัครงานไว้หลายที่แล้ว ไม่มีงานเลย พ่อปานก็เลยช่วยเอาไว้ ปานก็เลยถามเฮียชัยเรื่องที่พ่อพัดมาประมูลตัดราคาขายบ้านของปาน เฮียชัยก็บอกว่าบ้านพัดได้ซัพพลายเออร์จากจีนก็เลยได้ราคาถูกกว่า ที่เขารู้เพราะว่าเขาเป็นคนทำตัวเลขให้บ้านของพัดเอง ปานกับพัดก็คิดว่าพ่อแม่พวกเขาเข้าใจผิดกัน เฮียก็บอกว่าพ่อแม่ทั้งสองคนไม่ได้เข้าใจผิด เขารู้กันทุกๆเรื่อง เขาคิดว่าที่ไม่ถูกกันขนาดนี้น่าจะไม่ใช่เรื่องธุรกิจที่ห้องของพัด ผาก็มาปรึกษาพัดเรื่องที่เขาอยากรู้ ว่ามีคนมาทำดีกับเขาเพราะชอบเขาจริงๆ ไม่ใช่เพราะหน้าที่ พัดเลยบอกให้ใช้ทฤษฎีสี่ข้อที่พาบอกให้เขาเคยใช้กับอิง พอพานึกได้พาก็นัดอิงไปถ่ายรูปด้วยกัน พากับอิงพากันมาถ่ายรูปที่สวนสาธารณะ ไวกับปานก็วิ่งมาออกกำลังกายด้วย ไวพอเห็นพาก็รีบวิ่งเข้าไปหา ถามพาว่าอยากได้นายแบบไหม เสนอตัวสุดๆ พาก็เลยลองใช้ทฤษฎีสี่ข้อกับไว ลองทำแค่สองข้อไวก็แสดงอาการออกมาหมดเลย แต่อยู่ๆไวก็ถอนตัว บอกกับปานว่าเขาคิดว่าคนที่พัดบอกว่าพากำลังคุยอยู่น่าจะเป็นอิง เพราะสายตาอิงที่มองเขาเหมือนกับตอนที่พัดมองเขาตอนที่หึงปาน ไวก็อกหักอีกแล้ว พอไวกับปานออกไปอิงก็ถามพาว่ามีแฟนหรือยัง พาก็ว่ายังไม่มี เขามีแต่คนที่ชอบ ที่มหาลัยพัดมาถามอาจารย์ที่เป็นเพื่อนพ่อของเขา ว่าพ่อกับแม่เขาทะเลาะอะไรกับบ้านปาน อาจารย์ก็บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ เพราะว่าตอนเรียนอยู่ด้วยกันไม่เห็นจะทะเลาะกันเลย พัดก็งงไปใหญ่คิดว่าพ่อเขาเคยเรียนที่เดียวกับพ่อปาน และทำไมพ่อไม่เคยบอกเขาเลย พัดก็รีบโทรไปบอกปานทันทีให้ปานหาใบจบของพ่อให้เจอ ปานก็เลยบอกให้พัดมาช่วยเขาหา พัดมันก็วาร์ปมาอย่างไว ทั้งสองคนช่วยกันหาใบจบของพ่อปานใหญ่ เพราะว่าอยากรู้ว่าพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องอะไร หากันไปหากันมาก็ไปเจอใบประกวดนางนพมาศของโรงเรียนเก่าพ่อพัด ปานก็คิดว่าต้องเป็นของแม่แน่ๆ แล้วก็สงสัยว่าแม่จะเป็นคนที่เรียนที่เดียวกับพ่อพัดมา ทันใดนั้นเองปานที่ได้ยินเสียงพ่อกับแม่กลับมา ก็รีบเก็บของให้พัดปีนกลับบ้านไป วันต่อมาปานกับพัดกลับมาที่โรงเรียนเก่า เป็นโรงเรียนเดียวกับที่พ่อพัดเรียนมา มาถึงก็มายืนรำลึกความหลังกัน แล้วก็มาถามเรื่องพ่อแม่กับครู ครูก็บอกว่าเขาจำได้ว่าพ่อพัดเป็นหัวหน้าห้อง ปานก็เลยถามถึงแม่ของเขาด้วย ครูก็บอกว่าครูจำได้ แล้วครูก็หารูปเก่าให้ปานกับพัดดู ครูบอกว่าพ่อพัดกับแม่ปานเป็นเพื่อนสนิทกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด จนพ่อพัดได้ทุนไปเรียนต่อมหาลัย แต่เขาก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆทำไมถึงไม่ถูกกัน น่าจะมีไม่กี่เรื่องหรอก น่าจะเป็นเรื่องรักๆใคร่ๆ ตอนเย็นที่ร้านบะหมี่ พาก็ตัดสินใจบอกกับพัดว่าเขาคิดว่าเขาชอบผู้หญิง พัดก็ไม่ว่าอะไรพาเลย บอกว่าอยากชอบใครก็ชอบไป แล้วก็ถามว่าใคร พาก็เลยส่งรูปอิงให้พัดดู วันต่อมาที่มหาลัยอิงก็ชวนพาไปล้างฟิล์มด้วยกัน แล้วบอกว่าเจอกันเย็นนี้ที่ห้องล้างฟิล์ม เอาถุงขนมให้พาบอกว่าให้ไปแจกให้เพื่อนๆด้วย เพราะพี่รหัสฝากมา พาก็หยิบขนมของตัวเองขึ้นมาดู พอเห็นโน้ตที่พี่รหัสเขียนไว้ บอกว่าเจอกันเย็นนี้ พาก็รีบเอาลายมือที่อิงเคยเซ็นให้มาดู พอลายมือเหมือนกันพาก็ถึงกับนิ่งไปเลย พอคิดว่าที่อิงมาคอยดูแลทำดีด้วย เพราะว่าเป็นแค่พี่รหัส ตอนเย็นพามาหาอิง แต่พาก็ดูนิ่งๆไป จนอิงถามว่าเขาทำอะไรผิดหรือเปล่า พาก็บอกว่าอิงไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก อิงทำดีมาตลอด ต่อไปนี้ไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้แล้วก็ได้ อิงก็ถามทันทีว่าไม่ชอบหรอ พาก็บอกว่าเขาชอบ ชอบจนคิดว่าอิงคิดกับเขาแบบพิเศษ แต่เขาเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นแค่น้องรหัส เขาผิดเองที่คิดกับอิงเกินพี่รหัส อิงก็บอกว่าใช่เขาเป็นพี่รหัส แต่ว่ากว่าเขาจะได้พามา เขาต้องไปตบตีกับคนทั้งคณะ จนกว่าจะได้พามาเป็นน้องรหัส เขามองพามานานแล้ว แต่ไม่รู้ว่าพาจะรังเกียจเขาไหมทำเอาพาที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับยิ้มออกมาเลย อิงก็ว่าเขามองพามาตั้งแต่มัธยมแล้ว เขาไม่เคยมองพาเป็นน้องรหัสเลยนะ เขามองพาเป็นคนที่เขาอยากเก็บรอยยิ้มไว้ดูคนเดียว พาที่ได้ยินแบบนั้นก็เขินใหญ่จนแทบจะมุดลงไปในที่ล้างรูปกันเลยทีเดียว ตัดมาที่พัดกับปานมาเดินซื้อของที่ห้างกัน แกล้งกันไปแกล้งกันมาอยู่ๆพ่อกับแม่พัดก็โผล่เข้ามา พ่อพัดตะโกนเรียกพัดอย่างดัง ถามพัดว่ามึงทั้งสองคนทำอะไรกันเนี่ย พัดกับปานก็ถึงกับทำตัวไม่ถูก พัดก็แก้ตัวเป็นเพื่อนกันเล่นกันเฉยๆ พ่อพัดก็ว่าเพื่อนกันเล่นกันอย่างนี้เหรอ พัดจะโกหกเขาไปถึงไหน คิดว่าเขาไม่รู้เรื่องเหรอ พัดก็โมโหพ่อกลับบอกว่าเขากับปานเป็นแฟนกัน พ่อพัดก็บอกว่ารู้อยู่ว่าบ้านเรากับบ้านปานเป็นยังไง พัดก็บอกว่าเขารู้ เขารู้เรื่องทั้งหมด รู้เยอะกว่าที่พ่อบอกเขาอีก เรื่องพ่อกับแม่ปาน แม่ก็เลยห้ามบอกให้พัดกลับบ้านเดี๋ยวนี้ และปานก็เลยให้พัดกลับไปเคลียร์กับพ่อซะ ตัวเองก็ยืนร้องไห้อยู่แบบนั้น กลับมาที่บ้านแม่พัดก็บอกให้พัดขอโทษพ่อ พัดก็บอกว่าพ่อนั่นแหละต้องขอโทษเขา จริงๆแล้วพ่อเคยเป็นเพื่อนกับแม่ของปาน พ่อจบกับแม่ปานแบบไม่สวย ไม่มีสิทธิ์มาห้ามเขาไม่ให้คบกับปาน ทางด้านของปานที่กลับมาที่บ้าน ปานเดินเข้ามาในบ้านก็ไม่พูดไม่จาจะเดินขึ้นห้อง แม่ก็เรียกไว้ถามปานว่าไปมีเรื่องอะไรกับบ้านนั้น ปานก็บอกแม่ว่าไม่มีอะไร แม่ก็เลยถามว่าปานไปเป็นเพื่อนกับบ้านนั้นใช่ไหม ปานก็ว่าไม่ได้เป็นเพื่อนแล้วก็จะเดินหนีแม่ แต่แม่ก็เรียกไว้บอกให้ปานคุยกับเขาให้รู้เรื่อง ปานก็เลยหยุดและหันไปบอกแม่ว่าเขาเป็นแฟนกับพัด แม่ก็ตกใจบอกว่าบ้านเราไม่ถูกกับบ้านพัดนะ ไม่รู้หรอ ปานก็โมโหถามแม่ว่ามันใช่หน้าที่เขาไหม ที่แม่เคยคบกับพ่อของพัด พอเลิกกันก็มาลงที่เขา แม่ก็ตกใจว่าปานเอาเรื่องนี้มาจากไหน ปานก็บอกว่าอย่างน้อยเขาก็พูดความจริงไม่เหมือนกับแม่ แม่ก็เสียใจถามปานว่าเขาเลี้ยงมาให้ปานพูดกับเขาแบบนี้หรอ ปานก็ร้องไห้บอกว่าเพราะแม่เลี้ยงเขามาแบบนี้ไง เขาถึงไม่เหมือนใคร แม่ที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากตบหน้าปานซะหันเลย ปานเลยหนีออกจากบ้านไปทันที แม่ปานก็เลยรีบไปที่บ้านของพัดถามพ่อพัดว่าไปล้างสมองอะไรของปานถ้าจะเล่าก็ให้เล่าความชั่วของตัวเองให้หมดนะพัดเลยหันไปถามแม่ของปานว่าพ่อเขาไปทำอะไรไว้แม่ปานก็เลยเล่าให้ฟังว่าพ่อพัดไปแย่งทุนเรียนต่อมหาลัยจากเขาไปบอกอาจารย์ว่าแม่ปานไม่อยากได้ทุนเรียนต่อแล้วพ่อพัดก็เลยได้ไปแทนพ่อพัดมาทำลายชีวิตเขาพ่อพัดบอกว่าไม่ใช่แค่แม่ปานคนเดียวนะที่อยากทำให้ที่บ้านภูมิใจและตอนนี้เขาก็ยอมให้บ้านปานเปิดร้านแข่งแล้วลูกน้องก็เอาไปแล้วก็เจ้ากันแล้วไงแม่ปานก็โกรธมากบอกว่าที่เขาต้องเสียไปคืออนาคตของเขาเลยนะและสิ่งที่เขาเจ็บใจที่สุดคือการที่พ่อพัดเรียนจบมาก็มาเปิดร้านต่อจากพ่อของตัวเองแล้วก็บอกว่าจบมาทำแค่นี้จะมาแย่งทุนเขาทำไมก่อนไปแม่ปานก็ยังสั่งอีกว่าไม่ให้สอนพัดให้มาเกลียดบ้านเขาเพราะคนที่น่ารังเกียจที่สุดก็คือพ่อของพัดพัดก็ร้องไห้ถามพ่อว่าที่เขาต้องเกลียดกับปานแข่งกันมาตลอดเพราะพ่อเองเหรอพ่อก็ไม่ตอบเดินหนีไปเลยที่ดาดฟ้าของหอปานก็มายืนอยู่คนเดียวพยายามโทรหาพัดอยู่ๆพัดก็เดินเข้ามาหาและทั้งคู่ก็กอดกันปานก็ร้องไห้หนักมากพัดชวนปานหนีออกไปจากที่นี่ปานก็ใจง่ายหนีตามพัดไปพัดขอโทษปานที่พ่อเขาทำกับแม่ปานแบบนี้บนรถปานถามพัดว่าเราจะหนีไปที่ไหนกันพัดเลยว่าไปที่ไหนก็ได้ที่มีแค่เราและทั้งคู่ก็พากันมาที่ค่ายที่เคยมากับมหาลัยมาถึงก็พากันถอดซิมออกเพราะจะได้ไม่มีใครโทรมาตามพัดกับปานก็มาเจอกับลุงตงบอกลุงตงว่าเขาเพิ่งสอบเสร็จก็เลยมาเที่ยวกันแต่ปานก็บอกความจริงไปว่าเขามีปัญหานิดหน่อยเลยหนีมานี่ลุงตงพอเห็นทั้งสองคนไม่มีที่นอนก็เลยชวนไปนอนที่บ้านด้วยกันมาถึงบ้านลุงตงก็ไม่รอช้าหาข้าวหาปลากินกันทันทีกินข้าวเสร็จลุงตงก็พามาส่งเข้าห้องนอนพอลุงตงออกไปพัดกับปานมันก็เล่นบทโรแมนติกกันอีกแล้วคิดว่ามาฮันนีมูนเช้าวันต่อมาทั้งสองคนก็มารับบทเป็นชาวประมงทำงานหาปลาแลกเงินแต่กลับได้ค่าจ้างเป็นปลาซะงั้นปานพัดและจูเนียร์หลานของลุงตงก็เลยเอาปลามาช่วยกันทำอาหารและดูเหมือนว่าปานกับพัดจะมีความสุขกันจนลืมเรื่องร้ายๆที่เจอมาหลังกินข้าวเสร็จปานก็เอากีตาร์มานั่งเล่นคนที่มาคุยกับลุงตงได้ยินเข้าก็บอกว่าเล่นเข้าท่าดีนะตอนเย็นพัดก็มาชวนปานไปเที่ยวร้านนั่งดื่มด้วยกันแล้วก็ยืมรถลุงตงขับออกมามาถึงที่ร้านพอเห็นป้ายรับสมัครงานพัดมันก็เลยไปขอสมัครงานแลกกับเครื่องดื่มและเจ้าของร้านก็คือคนที่มายืนคุยกับลุงตงเมื่อเย็นนี้นั่นเองเขาชื่อว่านายยอดนายยอดจำได้ว่าปานกับพัดเป็นคนที่มาพักกับลุงตงก็เลยรับทำงานชั่วคราวเช้าวันต่อมาปานก็มานั่งเล่นกีตาร์อยู่คนเดียวอยู่ๆปานก็คิดถึงแม่แล้วก็หยิบซิมจากในกระเป๋าขึ้นมาปานนั่งคิดอะไรอยู่สักพักพัดก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาบอกว่านายยอดรับเขาทั้งสองคนเข้าไปทำงานที่ร้านประจำแล้วแต่ปานดูเหมือนจะไม่ดีใจสักเท่าไหร่ ถามพัดว่ากะจะอยู่ที่นี่ยาวเลยเหรอ พัดที่เห็นแบบนั้นเลยบอกปานว่าอยากจะกลับบ้านทำไมไม่บอกเขาตรงๆ ปานก็เลยบอกว่าเขาแค่คิดว่าจะโทรหาแม่กลัวแม่เป็นห่วง และเขาก็ไม่ได้คิดว่าพัดจะอยากอยู่ที่นี่จริงจัง พัดก็น้อยใจบอกว่าเขาผิดเองที่เขาคิดจริงจัง แล้วก็หนีมานั่งดื่มคนเดียวที่ริมหาดแบบเหงาๆ ปานก็เลยตามมาง้อ บอกว่าเขาบอกนายยอดไปแล้วนะ ว่าจะไปทำงานประจำที่นั่น เขาอยู่ที่ไหนก็ได้ถ้ามีพัด และคืนนั้นทั้งคู่ก็นั่งกินกันอยู่ริมทะเล สุดท้ายบรรยากาศก็พาไป จนคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้โซเดมาคอมกันจนหมดแรง ตื่นเช้ามาพัดไม่เจอปานก็ตกใจคิดว่าปานหนีกลับไปแล้ว แต่พอเดินออกมาดูก็โล่งใจที่ปานมานั่งเล่นกีตาร์อยู่ข้างนอก ตัดมาที่พัดมาคุยกับปาน แล้วก็ชวนปานกลับบ้านวันพรุ่งนี้ บอกว่าไม่ว่ายังไงพวกเราก็ต้องกลับบ้านกันอยู่ดี แต่เขาแค่อยากจะยื้อเวลาอยู่กับปานให้นานที่สุดแค่นั้นเอง ตอนมืดปานกับพัดก็พาลุงตงมาเลี้ยงกันที่ร้านนายยอด ขอบคุณที่ลุงตงคอยช่วยเขา และคืนนี้นักร้องประจำร้านนายยอดดันเกิดเบี้ยวขึ้นมานายยอดก็เลยขอให้ปานขึ้นไปร้องเพลงแทน ปานก็ขึ้นไปร้องเพลงประจำตัวของเขากับพัด แล้ววันต่อมาพัดกับปานก็พากันกลับมาที่บ้าน สี่ปีต่อมาพวกพัดก็เรียนจบจนได้งานทำกันแล้ว แถมกรกับวัยยังได้มาทำงานที่เดียวกันอีกต่างหาก และยังสนิทกันมากขึ้นอีกด้วย พัดกรวัยมานั่งกินข้าวด้วยกันระลึกถึงความหลังในรั้วมหาลัย กินเสร็จวัยกับกรก็พากันแยกย้ายไปหาแฟน เหลือแค่พัดที่ยืนหงอยอยู่คนเดียว สักพักพาก็โทรเข้ามาให้พัดมาหาที่หอ ให้มาช่วยเก็บของย้ายกลับบ้าน พัดมาถึงก็เจอพากับอิงช่วยกันเก็บของอยู่ อิงเอาบัตรงานเลี้ยงรุ่นมาให้กับพัด ตัดมาที่งานเลี้ยงรุ่นพัดก็มานั่งคุยกับเพื่อนๆ สักพักปานก็เดินเข้ามา แต่ก็ไปนั่งคนละโต๊ะกับพัด ปานคอยแอบมองพัดอยู่ตลอดเวลา ในงานก็เอารูปสมัยหัวโปกของทุกคนขึ้นมาให้ดูบนจอใหญ่ ทุกคนก็พากันดูไปยิ้มไป พัดก็นึกถึงวันเก่าๆที่เขาอยู่กับปาน พอถึงเวลาการแสดงเพื่อนๆก็ให้วงของปานที่เคยเล่นตอนมัธยมขึ้นเล่น พัดก็ตีกลองไปแอบมองปานไป หลังเลิกงานทุกคนก็พากันมาถ่ายรูปรวม ตัดมาที่ห้องพัดยืนคุยโทรศัพท์อยู่ อยู่ๆก็มีคนมาเคาะประตู พอพัดเปิดประตูไปก็เจอปานมายืนอยู่หน้าห้อง และคนที่พัดคุยด้วยในสายก็คือปานนั่นแหละ ปานบอกว่าเขาเอาข้าวมาส่ง แล้วก็วางสายลากกันเข้าห้องไป และที่เขาไปงานเลี้ยงรุ่นมา เขาทำเป็นไม่คุยกัน มันแค่การแสดงแค่นั้นเอง ย้อนกลับไปวันที่พัดกับปานกลับมาที่บ้านทั้งสองคนเข้าไปขอโทษพ่อแม่ แล้วก็โกหกพ่อแม่ว่าเขาเลิกกันแล้ว และก็ต้องเนียนถึงขนาดไปโกหกเพื่อนว่าเลิกกันแล้วด้วย มีแค่วัยกรพาและอิงเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ ส่วนพ่อแม่ของทั้งสองบ้านก็เริ่มจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จนวันหนึ่งปานได้ไปเป็นสถาปนิกที่สิงคโปร์สองปี ก่อนจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง กลับมาปัจจุบันปานพัดวัยกรอิงและพาก็มานั่งสังสรรค์กัน ที่ร้านที่วัยเคยทำงานตอนเรียน และตอนนี้วัยกับกรก็มาเป็นหุ้นส่วนกันเซ้งร้านมาทำต่อ แถมลูกค้าในร้านวิศวะกับสถาปัตย์ก็ยังตีกันอยู่เหมือนเดิมที่บ้านของพาอิงก็มานั่งเล่นกับพาที่บ้านพาเดินออกไปเห็นปานก็พูดเสียงดังว่านั่นพี่ปานนี่แม่พัดก็ทำหน้าตื่นเต้นทำเป็นถามว่าปานกลับมาแล้วหรอสักพักพัดก็ถือของเข้ามาแล้วก็บอกว่าเพื่อนเขาเพิ่งกลับจากเมืองนอกซื้อเครื่องดื่มนอกมาฝากพอที่รู้ว่าเป็นปานแน่ๆก็ทำเป็นไม่สนใจแม่ก็เลยช่วยพูดยั่วตอนเย็นพัดกินข้าวเย็นกับที่บ้านและพัดก็บอกข่าวดีเรื่องที่เขาเสนองานผ่านแม่เลยบอกว่าต้องฉลองแล้วพัดก็เลยเอาเครื่องดื่มที่ปานซื้อมาฝากเทให้พ่อแต่พ่อก็บอกว่าเขาไม่เอาพอทุกคนลุกกันไปหมดพ่อก็กลืนน้ำลายเอื้อกๆอยู่คนเดียวก่อนที่จะแอบกินแบบเนียนๆปานที่กลับมาที่บ้านแม่ก็เตรียมที่หลับที่นอนให้พ่อพัดก็ออกมาทิ้งขยะหน้าบ้านเจอจดหมายของบ้านปานที่มาส่งไว้ผิดก็เดินมาเสียบคืนที่บ้านปานให้แม่ปานที่ยืนมองอยู่ในบ้านก็ถึงกับอมยิ้มแบบไม่รู้ตัวปานกลับขึ้นมาในห้องนอนก็เจอกีตาร์ตัวโปรดที่เขาคิดว่าแม่ทิ้งไปแล้ววางอยู่บนเตียงนอนปานก็ไม่รอช้าหยิบมันขึ้นมาดีดเล่นทันทีพัดที่ได้ยินเสียงก็รีบเดินข้ามไปหาปานที่ห้องทันทีแต่พัดก็ดันล้มซะเสียงดังจนพ่อแม่ได้ยินแม่พัดก็บอกกับพ่อว่ามันเป็นเรื่องของคนรุ่นลูกแล้วพ่อพัดก็ไม่ว่าอะไรพอพัดมาถึงที่ห้องปานก็พากันเล่นกีตาร์ร้องเพลงหัวเราะกันเสียงดังจนพ่อแม่ปานก็ได้ยินแต่ครั้งนี้แม่กลับไม่ว่าอะไรเลยนั่งยิ้มจนพ่อดีใจที่แม่ยอมให้ปานดีกับพัดแล้วจบลงไปแล้วสำหรับแค่เพื่อนครับเพื่อนตอนจบเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย